ครับก็ขอสวัสดี พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาดู แปลงยูคา ที่มีปัญหา เกี่ยวกับ การ ที่หญ้ามันท่วมนะครับ แปลงนี้1 ไร่ 3 งานนะครับมันจะอยู่แยกออกจาก แปลงล็อกใหญ่ นะครับก็ต้องบอกว่า เป็นเหมือนสระน้ำอ่ะล็อกเนี้ยนะครับ ด้านข้าง 3-4 ด้านเนี่ยก็เป็นของ เกษตรกรคนอื่นนะครับ เป็นแปลงของคนอื่น ของผมจะอยู่ต่ำกว่าแปลงรอบข้างนะครับพอน้ำเข้าแล้วมันจะไม่ออก นะครับ นี่ผมทำรุ่นไถกบหญ้าไปรอบหนึ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่ง ยูคาก็สวยดีนะครับยูคาสวยดีเพียงแต่ว่า น้ำมันเข้าแล้วมันไม่ออกรถไถผมลงมาทำไม่ได้ ผมก็ต้องมาช่วยกันก่อน ช่วยเบื้องต้นก่อนโดยการตัดนะครับใช้เครื่องตัดหญ้าตัด1 ไร่ 3 งานนะครับล็อกนี้ ตรงนี้มีปัญหา นะครับ แต่ยูคาก็สวยนะครับเดี๋ยวพอตัดออกแล้วเราก็จะเห็น ต้นยูคาแถวยูคา ตัดรอบๆต้นออกเลยนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ FC ตัดไปตัดไปนะครับระวังอย่าให้โดนต้นยูคา ถ้าโดนก็เรียบร้อยนะครับ ขาดครึ่งอย่างเดียว ก็ใช้เป็นใบวงเดือนนะครับ ฟันละเอียดละเอียดฟันถี่ๆเขาจะคมแล้วก็ หญ้ามันจะไม่กระเด็นกระดอนมันจะล้มลงเฉยๆนะครับ การแกว่งออกสองข้างนะครับซ้ายขวา ตามนี้นะครับ พอน้ำเข้าแล้วมันไม่ออกทำให้รถไถผมลงมา บริหารจัดการไม่ได้ มันก็ขึ้นแข่งกับยูคายูคาก็สูง หญ้าก็สูงนะครับ ตรงต้นสนเนี่ยตัดแบบนี้นะครับผม ต้องช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะครับอันไหนที่เรา แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เราก็ต้องแก้นะครับเกษตรกร มันก็เป็นอย่างนี้แหละวิถีเกษตรกร มันไม่มีอะไร เรียบร้อยหรือว่าดี 100% นะครับ พอตัดออกมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับก็มองเห็นแถวยูคาต้นยูคา สวยนะครับยูคา อายุ3 เดือนล็อกนี้ปลูกหลังสุดเลย ปลูกหลังสุดเพื่อนเลย นี่ เพื่อนๆถ้าหญ้าท่วมแบบนี้ก็ต้องแก้ไขแบบนี้ก่อนนะครับ ก็ต้องแก้ไขโดยการ เอาเครื่องตัดหญ้าไป บินออกเลยตัด ล่อนออกนะครับ เป็นการช่วยเหลือ ต้นยูคาเรา พอหญ้าออกเขาเนี่ยเราก็เอาปุ๋ยไปอ่อยๆหน่อย เพราะว่ามันมีความชื้นอยู่แล้วต้นสวยนะครับ ต้นอวบสวยสูงดูดิ ผมก็เกือบ170อ่ะ ต้นยูคา น่าจะอยู่ที่2 เมตรกว่านะครับ2 เมตรกว่า เป็น K7 นะครับผม พื้นที่ต่ำพื้นที่น้ำ เนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดความสูงให้ดู นะครับ นู่น สูงกว่าผมยื่นมือก็ยังไม่ถึงอ่ะ ทุกคน ผมยื่นมือขึ้นก็ยังสูงกว่ามือผมอีก นะครับ เราก็ต้องช่วยเหลือเบื้องต้นเขาก่อนเป็นเฉพาะหน้า นี่ถ้า ฝนไม่ตกรถไถลงได้ดิผมก็จะเอารถไถลงมาทำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะเอาปุ๋ยใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ายูคาเราโตขนาดนี้แล้วใส่ไปเลยปุ๋ย ไม่ต้องกลัวยูคาตายแล้วนะครับไม่มีตาย แต่ถ้ายูคาเล็กๆเราก็ต้อง ใส่น้อยๆตามความโตของยูคานะครับ นะจะเป็นแถวสวย คราวนี้เขาก็จะพุ่ง แล้วเอาหญ้าออกเขาเนี่ยเขาสบายแล้วสบายตัว ต้นเล็กๆก็มี นะ ไม่ใช่ว่างามเสมอกันสูงทุกต้นนะก็ขนาดหน้าอกนะครับต้นเล็ก เนื่องจากว่า ตอนเล็กๆน้ำเขาแช่นะครับ
มาจากหลังบ้านระวังมือเด้อ
น้ำเขาแช่ สูงสวย2 เมตรกว่า3 เมตรก็มีนะครับ ต้องบอกเลยว่า K7 นี่สุดยอดลงในทุ่งนี่ ลงในพื้นที่ต่ำนะครับ